ค่ะ อ่ะเริ่มแนะนำตัวเลยค่ะ แต่ละคนชื่ออะไรบ้างหมายเลขตอนนี้มีหมายเลขหมายเลขนี้แล้วเนาะอ่ะ
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์สาม ไข่มุกกนกพรมรรคผลสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์ห้า เพลงคาริมาสกุลตัน
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์หก นาตาชา นาตาชา แพทติสัน
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ ทีน่า อสุนทิน่าชูศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์เจ็ด หมิวพี พีรยาภูมิสมบัติค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด ลาล่า สัตลินทร แคทลีน แบรนสตัน
เป็นไงบ้างคะ
เปิดตัววัน
เปิดตัววันแรก
ทางการ ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับไข่มุกนะคะ วันนี้ไข่มุกรู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็ตื้นตันมากเพราะว่าภาพนี้เหมือนเป็นภาพที่เราเคยนึกไว้ตอนเด็กๆ แล้ววันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง สามสิบ สาวงามด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับเพลงนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้พบพี่ๆสื่อในวันนี้นะคะ มากันอย่างเต็มทั่วหน้ามากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
สำหรับชานะคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติจะไม่เคยเห็นสื่อเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นานะคะ คือตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะแล้วก็ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็ซ้อมไม่ว่าจะเป็นท่าโพสท่าเดินนะคะคือตื่นเต้นมากแล้วก็โพสรอพี่ๆสื่อมาถ่ายรูปหนูด้วยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะหมิวเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้ก็พยายามเตรียมตัวมาอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
อ่า
สำหรับลาล่า ลาล่าก็ตื่นเต้นแล้วอยากโชว์ทุกคนทุกคนว่าลาล่าทำอะไรได้ค่ะ
เออ อ่ะอย่างรอบที่ผ่านมาแต่ละคน keyword ต่างๆ มีความแบบตื่นเต้นหรืออะไรยังไงไหมคะตอนตอนได้ได้คำส่วนตัวของเราอะไรเงี้ย
แบบว่าเองได้ยากยากมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพูดได้
ก็สำหรับในรอบ keyword ตั้งแต่ในรอบออดิชั่นเข้ามาแล้วค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายในก็คือท้าทายดีค่ะ เป็นการพิสูจน์ความสามารถแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพให้กับทุกคนได้เห็นค่ะว่า อะไรที่ว่าดีไข่มุกก็ว่าดีค่ะ
สำหรับเพลงตอน ตั้งแต่รอบออดิชั่นเนี่ยก็มีความตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็พยายามจะดึงสติแล้วก็ตอบ แบบตามความคิดของเราอ่ะให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อจากที่จะสื่อสารให้กับคนอื่นได้รับรู้ค่ะ
ค่ะรอบแรกนะคะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็รอบเอ่อถัดมาค่ะก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วค่ะเอ่อชาได้พัฒนาแล้วค่ะไม่ค่อยตื่นเวทีแล้ว
ค่ะสำหรับทีน่านะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตื่นเต้นทุกรอบจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นรอบที่ผ่านมาที่ทุกคนบอกว่าเอิร์กอาร์แต่หนูรู้สึกว่าทุกคนมีสาระแล้วก็ใส่สาระแม้จะเป็นคำพูดที่ตลกนะคะ แต่ทุกคนจริงจังแล้วก็หาข้อมูลมาอย่างเต็มที่คือไม่ใช่แค่เสพความสนุกอย่างเดียวแต่เราสามารถเสพสาระกับเวที เอ็ม ยู ที ได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วหนูเองก็ตื่นเต้นนะคะ ตั้งแต่ keyword รอบ หกสิบ คนเลยค่ะ คือลงจากเวทีมาก็คือจำ keyword ไม่ได้แล้วจำคำถามก็ไม่ได้ด้วย ต้องมาดูย้อนหลังเอาอะค่ะว่าเราได้ keyword อะไร แต่วันนี้ก็พยายามให้มีสติมากที่สุดค่ะ แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
สำหรับลาล่า keyword ที่เคยพูดถึงก็พูดได้ แล้วลาล่าชอบเอ่อรอบ keyword แค่ขอให้ตั้งสติสำหรับวันนี้จริงๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ปังมากค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะทีละคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาล สุรารักษ์เกียรติสูงเนิน เอ็ม ยู ที ศูนย์เก้า ค่ะ
เอ็ม ยู ที หนึ่งหนึ่ง เนย ธนชชาไปขวัญค่ะ
เอ็ม ยู ที หนึ่งศูนย์ อิงอิง นินิตาชาเทียรัตน์
เอ็ม ยู ที หนึ่งสี่ นกยูงกรกนก ประเมศฐานวัฒน์ค่ะ
เอ็ม ยู ที สามสิบ ข้าวปุ้นสิริญญาแสงงามปลั่งค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ สามสิบ คน มาถึงแล้วเรารู้สึกไงบ้างครับคนแรก
ค่ะก็สำหรับตัวลูกตาลนะคะ จริงๆแล้วต้องเล่าก่อนว่าลูกตาลเนี่ยเป็นแฟนนางงามมาตั้งแต่ปีพี่น้ำตาลแล้วค่ะ คือชอบดูนางงามมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะก็แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราพุชผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะให้ไปได้ไกลขนาดนั้น แล้วเราแบบเชื่อมั่นขนาดนั้นว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถเป็นตัวแทนเราได้ค่ะลูกตาลรู้สึกชอบความรู้สึกนั้น แล้วก็การที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้เป็นจุดจุดหนึ่งของเวทีนี้ค่ะ มันเกินความฝันมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตื่นเต้นนะคะออกสื่อครั้งแรก เออเป็นความตั้งใจค่ะเนยเออสามารถออกมาจากความกลัวในสิ่งที่เนยเคยกลัวได้ณตอนนี้เนยออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว แล้วก็มายืนอยู่นะตรงนี้คือมันเกินความฝันมากค่ะ แต่ก็ยังสู้ต่อไปไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ค่ะ อิงก็มาเป็นตัวแทนของผู้หญิงไซส์เล็กๆ ร้อยหกสิบ นะคะ ก็อยาก <laughs> ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าทุกคนในประเทศไทยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยค่ะ สามารถเป็น Miss Universe ได้ ถ้าคุณกล้าฝึกซ้อม คุณมีทัศนคติที่ดี คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถเป็น Miss Universe ได้ ออกมาทำเถอะค่ะ กิจกรรมการประกวดนางงามเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ แล้วก็สามารถเป็นเวทีที่แสดงศักยภาพของผู้หญิงทุกคนในประเทศไทยได้ค่ะ
ค่ะสำหรับนกยูงนะคะ นกยูงเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งค่ะ ตอนนี้นกยูงได้มายืนอยู่จุดๆนี้ก็ถือว่าเกินคาดหมายแล้วค่ะ และจะฝากบอกถึงเด็กต่างจังหวัดทุกคนนะคะ ที่มีความฝันนกยูงอยากให้ทุกคนกล้าที่จะแสดงออกค่ะ เพราะนกยูงก็เป็นใบเบิกทางให้ทุกคนแล้ว ให้เชื่อมั่นในตัวเองตาม power of passion ของเราค่ะ
สำหรับค่ะได้เลยเนาะ สำหรับปุ้นนะคะปุ้นมองเห็นในคุณค่าของตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าปุ้นภูมิใจในตัวเองมากว่าวันนี้เราได้มาเป็นหนึ่งในสามสิบคนแล้วมันเกินความคาดหวังของตัวเองมากแล้วก็เป็นของขวัญเดือนเกิดที่ดีที่สุดในปีนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
มาอ่ะโพสกับ
เชิญกลับไข่ของได้นะคะไข่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่ทุกคนสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นค่ะแนะนำตัวเลยค่ะทีละคน
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งเจ็ด เพิร์ธณัฐการกุลชยวนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งแปด มิลิน มิเอะฮิราอิค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งเก้า ซินดี้ ทอฝัน บินซอเลมค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองศูนย์ นิดาวนิดาดอกกุหลาบค่ะ
สวัสดีค่ะ เอลซ่า เอ็ม ยู ที สองสอง กฎชกรกรตระกูลค่ะ
อ่ะความรู้สึกในวันนี้เลย
ความรู้สึกที่ได้มายืนใน สามสิบ คนนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้จับกระเป๋าสีแดง ใช่ค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ overwhelm มากตอนนั้นว่าเราจะได้กระเป๋าสีดำหรือสีแดงเนาะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะที่มายืนตรงนี้ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ เอ็ม ยู ที หนึ่งเจ็ด และ เอ็ม ยู ที ทั้ง สามสิบ หมายเลขเลยค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นมากเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเราเองก็คงไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองจะมาได้ยืนถึง สามสิบ คนค่ะ และณวันนี้ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้ว จะทำเต็มที่กับมันและสนุกกับมันที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับตัวซินดี้นะคะ มากกว่าความตื่นเต้นนอกนั้นก็คือเป็นความภาคภูมิใจค่ะ ที่สายสะพายนี้ได้มาอยู่บนไหล่ในปีนี้ค่ะ
ค่ะนิดานะคะ ถึงแม้ว่าวัน keyword นะคะ คัดรอบ สามสิบ คนนะคะ มันน่าจะหมดคลายกังวลไป แต่นิดาไม่ไม่เคยคลายกังวลเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันมันเป็นรันเวย์ของอนาคตของเรา มันคือการเปลี่ยนแปลงของเรา แล้วก็เราเปลี่ยนแปลงได้ โลกก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ
เอลซ่า
ก็รู้สึกตื้นตันค่ะ รู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามทำมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่สูญเปล่าเนาะ รู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่ได้มายืนอยู่ในจุดๆนี้
ฝากฝากกำลังใจขอกำลังใจของแฟนนางงามทั่วประเทศหน่อยค่ะ อ่ะทีละคนอ่ะใครก็ได้ลูก
คนกลางก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็นะคะ ตอนแรกนะคะ การเข้ามาประกวดนิดาก็แค่อยากมาร่วมสนุกนะคะ แต่จริงๆแล้วครั้งนี้ไม่สนุก แล้วเมื่อไหร่ที่แม่ปุ้ยนะคะ มีข้อคิดทุกครั้งที่
มาบีพวกเรานะคะทำให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้นฉะนั้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเพศไหนนะคะนิดามองว่าแม่ปุ้ยเป็นผู้หญิงที่มีพลังและก็ทรงอำนาจมากที่จะขับเคลื่อนสังคมไปได้ด้วยดีถึงตัวนิดาก็ได้รับพลังนั้นจากแม่ปุ้ยด้วยอันนี้คือสิ่งที่การที่เราได้มาที่นี่ด้วยค่ะ
กรี๊ดค่ะต้องกรี๊ดแล้วค่ะสนุกไหมลูก
คะ
สนุกสนุกไหม
สนุกด้วยปนเครียดด้วยกดดันด้วยหลายอย่าง
โอเคขอบคุณค่ะโค้ชโค้ชกับน้องก่อนแล้วก็เดินค่ะ อ่ะเริ่มเลยค่ะแนะนำตัวทีละคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งหก มินสุทธิดาชัยคำค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที หนึ่งสอง นะคะ นุ่นจิรดาเลขาวิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองหนึ่ง หงหยกสิริมาศค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู ที สองห้า ขิงชุติการสุวรรณโคตรค่ะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะได้ติด top สามสิบคนแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เรียกได้ว่าทำพยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับนุ่นนะคะ พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยใช้ passion ในการขับเคลื่อนค่ะ แล้วก็ใช้ความสามารถทุกอย่างเลยที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะโชว์ศักยภาพให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับโอกาสมาประกวดนางงามเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าสังคมนางงามนี่คือมันน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองขนาดไหนค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะขิงก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ปีที่แล้วได้มาที่นี่นะคะ แต่ว่าปีนี้พอเราได้เข้ามาความรู้สึกทุกอย่างมัน fresh ค่ะ แล้วก็ขิงรู้สึกว่าขิงจะทำให้ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ
เปลี่ยนไปไหมคะปีที่สองเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปค่ะทั้งในรูปแบบของกิจกรรมนะคะ แล้วก็ทัศนคติของเรา ปีที่แล้วขิงเป็นน้องใหม่นะคะ ขิงก็ยังไม่เข้าใจว่านางงามมันเป็นยังไงนะคะ แต่พอเราได้เข้าไปแล้วเรารู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วปีนี้เราก็เลยเตรียมความพร้อมอุดช่องโหว่ที่เรามีปีที่แล้วนะคะ กิจกรรมก็เป็นแบบ new normal นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ amazing มาก เพราะบางทีเราไม่เคยคิดเลยว่ากิจกรรมแบบนี้จะสามารถจัดได้ในขณะที่เรากำลังล็อกดาวน์อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ยกจากนางงามมาเป็นนางแบบเอ้ยจากนางแบบมาเป็นนางงาม เปลี่ยนแปลงยากไหมคะ
ก็ถือว่าสนุกดีนะคะ เป็น challenge ใหม่ๆในชีวิตที่เราจะต้องลองเนาะ ในเมื่อเราลองเป็นนางแบบไปแล้ว เราก็ต้องลองมาเป็นนางงามมาบ้างว่ามันมีบริบทต่างกันยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยคือนางงามจะต้อง speech ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องคอยช่วยเชียร์กันด้วยนะคะ
ฝากขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็มินนะคะ เอ็ม ยู ที หนึ่งหก ก็ฝากขอกำลังใจจากแม่ๆแฟนๆนางงามทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพี่น้องชาวพยาบาลของเรานะคะ ถ้าดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้มินกันด้วยนะคะ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญโหลด True ไอ ดี นะคะ ใช่ค่ะ ก็จะสามารถติดตามติดตามภารกิจพวกเราได้แบบว่าอย่าง real time เป็นเรียลิตี้สนุกมากทุกคนต้องโหวตต้องโหลดนะคะ แล้วก็อย่าลืมโหวตพวกเราทั้ง สามสิบ คนด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะ นอกจากติดตามแล้วก็ต้องช่วยกันโหวตด้วยใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เขาก็มี Big Vote ด้วยเนาะ ต้องฝากแม่แม่ๆแฟนนางงามทั้งหลายนะคะ กด Big Vote ให้กับพวกเราผ่านทาง True ไอ ดี True Money Wallet หรือว่า ยู เอส เอส ดี ก็ได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนนางงามตัวจริงก็ต้องโหลด True ไอ ดี นะคะ เพราะว่ากิจกรรมสุด Exclusive นะคะ มีแค่ใน True ไอ ดี เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าไม่อยากพลาดต้องโหลดนะคะ
แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จ้ะ
อยู่นี้แม่อยู่นี้ค่ะ โอเค ให้พี่โอเค เป็น center โอเค
อ่ะเริ่มเลยค่ะแนะนำตัวค่ะแต่ละคนค่ะ
เริ่มจาก
อ่ะเริ่มจากเลย
เอ็ม ยู ที ศูนย์สอง ทารินาบัวเทส
เอ็ม ยู ที หนึ่งสาม มดนันทยาสุวรรณแสวงค่ะ
รังมดรังมด
เอ็ม ยู ที สองหก สายป่านมาริอาแสงทองฮิรันค่ะ
เก่งมากลูกแม่
เอ็ม ยู ที สองสี่ อุลี่พิมนาราฟอนซูมูเลนค่ะ
เอ็ม ยู ที สองเจ็ด Anne Anchley Scott Thomas
อ่ะพูดถึงความรู้สึกค่ะที่มายืน สามสิบ คนมาดูทีละคน
ทาริน่ารู้สึกดีใจมากนะคะ และรู้สึกตื่นเต้น และทาริน่าภูมิใจทุกคนเชียร์ทาริน่าทาริน่าสอนว่าทาริน่าจะทำอย่างเต็มที่นะคะ
มดก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากถึงแฟนๆด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยค่ะ
ค่ะสายป่านก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าปีนี้ สามสิบ คนสวยแบบใหม่แบบสับแบบจึ้งทุกคน ทุกคนแตกต่างกันแต่เราก็สวยเหมือนกันในแบบของตัวเองค่ะ
หลับไม่หลับในน้ำหนึ่ง
ค่ะก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่เพื่อนๆพูดนะคะภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้ติดรอบ สามสิบ คน แล้วก็ ตื่นเต้นที่จะเริ่มก้าวหน้าต่อกับทุกๆคนค่ะ
พูดถึงความพร้อมของแต่ละคนตอนนี้คิดว่าตัวเองพร้อมมากแค่ไหนแล้วคะเอาดีกว่า
How you prepare yourself?
อ๋อ คอยน่าพยายามคิดบวกและและไม่คิดมากและบอกบอกกับตัวเองว่าอย่าเครียดและคิดมากและสนุกทุกเวลานะคะ
ตัวมดเองก็พยายามที่จะไม่เครียดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสติแล้วก็ความเครียดมันเป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ในการตอบคำถามรอบ keyword วันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสายป่านก็พร้อมสุดๆนะคะ เพราะว่าสวย หนึ่งร้อย ดวง หนึ่งร้อย ศักยภาพ หนึ่งร้อย ค่ะ
สาธุ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ โดยเฉพาะวันนี้เพราะว่าพวกเราต้อง battle กันเองค่ะตื่นเต้นว่ายังไงรอดูนะคะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็พยายามเตือนว่าให้มีสติตลอด แล้วก็มาเต็มหัวใจค่ะ
แต่ตั้นไงคะมีเช็คดวงมาบ้างหรือยังคะวันนี้
เอาดีๆ แม่พูดได้หรอ
ได้
เลย
หนูพูดไปทุกไลฟ์แล้วก็ยังยืนยันคำเดิม เจ้าที่ชอบคนหน้าคมค่ะ
หน้าคมค่ะหน้าคม
แต่หนูหันแต่หนูหันไปดูเพื่อนๆทุกคนทุกคนหน้าคมเป๊ะหมด ก็ต้องรอลุ้นวันนี้
วันนี้มีพกตะกรุดมาไหมคะ
แม่ขาต่อให้เราจะพกตะกรุดของดีหรือกราบเวที สุดท้ายอยู่ที่การกระทำและศักยภาพเราค่ะ
ฝากคนขายตัวเองเลย ขายแฟนๆให้แฟนๆได้ติดตาม
ขอฝากเอ่อติดตามทุกคนนะคะ Cheer everyone and we all love you and we'll do our best ขอบคุณค่ะ
แต่ขอฝากด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นกำลังใจให้มดหน่อยคนนี้ด้วยค่ะมดจะเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะมื้อนี้รอเบิ่งด้วยค่ะ
ขอบใจ
ค่ะก็ขอฝากทุกคนนะคะว่าเราเป็นผู้หญิงยุคใหม่แบบใหม่แบบสับ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนรูปร่างอย่างไร เราเป็น empowering ได้ในตัวเองค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราสวยสู่ขิตมากๆเลยค่ะ สวยสู่ขิตคันคำ keyword ที่หนูได้วันนี้
ก็เหมือนทุกคนพูดแล้วค่ะ ก็ฝากฝากพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ happy มากว่าปีนี้มีทุกคนที่มีรูปร่างหลาย ๆ แบบแล้วก็ภูมิใจว่าได้ได้อยู่ใกล้เพื่อนอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ pose กับกล้องทีนึงแล้วก็เดินออกเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
โพส
เออ
มองกล้องบนด้วยนะคะ อ่ะแล้วเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดินปักกลาง
เออสับไปค่ะสับไป
เลย
อ่ะความรู้สึกวันนี้เลยได้เป็นหนึ่งในสามสิบสาวงามแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกรู้สึกสนุกเมื่อได้เข้ามาอยู่ในกอง เอ็ม ยู ที เรารู้สึกว่านับวันนะคะทุกๆวันเรารู้สึกว่าเราได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นมันเหมือนเราละลายพฤติกรรมร่วมกันมีอะไรเราแชร์กันอะไรที่เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้มันทำให้เรารู้สึกแบบสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ รู้สึกแบบขอบคุณพี่พี่เลี้ยงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือเขา support เราเต็มที่เขาเหนื่อยกว่าเราแล้วเราก็ต้องมันเป็นแรงผลักดันให้เรารู้ตัวว่าเราจะต้องเหนื่อยขึ้นอีกเพราะว่าพี่เขายังเหนื่อยกว่าเรา
ค่ะสำหรับวายนะคะวายต้องขอขอบคุณกอง เอ็ม ยู ที ปีนี้นะคะเพราะว่าแม่ปุ้ยแล้วก็พี่ๆทุกคนเปิดโอกาสให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็น ผอมๆแบบวายหรือว่าอาจจะเป็นหลายไซส์ เหมือนกันในวันนี้ค่ะใช่มีความ unique ของแต่ละของตัวเองอะค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตังวาก็อยากจะบอกว่าคนทุกคนที่มาที่นี่นะคะเป็น finalist สามสิบ คนทุกคนอยู่ที่นี่ด้วยคำว่า passion แล้วก็จะ fight มันทุกอย่างด้วยคำว่า passion เช่นกันค่ะตังก็อยากตังวาก็อยากจะบอกให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตังวาและสาวงามทั้ง ยี่สิบเก้า คนด้วยนะคะ
ก็สำหรับมิมีนะคะรู้สึกว่ามีอาถรรพ์อยู่ในห้องมิมีค่ะ <laughs> ก็ตำนานห้องสี่นะคะมิมีคือรู้สึกว่าได้อยู่คู่กับพี่สายป่านตลอดเลยคือเป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าแบบสนุกมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆแล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีๆใน ในครั้งนี้เพราะว่ามันมีความสนุกแล้วก็มีความสนุกสนานมีเรื่องท้าทายให้แบบว่ารับชมได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับสายป่านนะคะป่านเลือกที่จะสมัครตรงนี้สมัครเข้ามาแต่ป่านคิดว่าป่านได้รับโอกาสจากทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะเป็นกอง เอ็ม ยู ที หรือว่าพี่ๆแฟนนางงามหรือหรือหรือว่าพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะป่านขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละคนเตรียมความพร้อมเป็นไงคะเพราะเดี๋ยวต้องไปเก็บตัวร่วมกันแล้ว
จริงๆเราอย่างที่บอกไปคือเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราก็ค่อนข้างมีความ relax เนาะคือเราจากตอนแรกๆอาจจะยังไม่ได้คุยกันทุกคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเลยเราก็ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวตนของแต่ละบุคคลว่าเออเวลาเรามองเขาภายนอกเราจะมองว่าเขาเป็นคนแบบนึงแต่พอได้ลองคุยอะค่ะมันทำให้เรารู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆเขาเป็นคนไม่ได้เหมือนภาพลักษณ์เลยแล้วทำให้เราแบบสนิทกันง่ายขึ้นค่ะ
ก็การเตรียมตัวของวายนะคะลุยอย่างเดียวค่ะวายบอกเลยนะคะว่าไปเขาใหญ่ม่วนๆแน่นอนค่ะ
แล้วก็การเตรียมตัวครั้งนี้นะคะ เตรียมตัวด้วยทั้งกายและใจ แล้วก็ด้วยพลังของ passion ค่ะ ที่ผลักเรามาในทุกวันนี้แล้วก็ I can't wait anymore
การเตรียมตัวของมิมีและพี่สายป่านคือเอาไพ่ไปแล้วค่ะไปเตรียมตัวการดูดวงค่ะ
ค่ะป่านก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือป่านมาตลอดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้องสวยๆเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็หมุนตัวแบบสับเดินออกไปค่ะ เออ
สี่สี่
อ่าไปค่ะเริ่มสายป่านเลยหมุนตัว
อยากคนลุก
หัวเออเออ เออ